โอ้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 มันแอบอยู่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  โอ้ยสุดยอดมากครับ โย่หวัดไม่ดีทุกคนกันเลยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม ROV เหมือนเดิม <laughs> แต่วันนี้ผมไม่ได้มาเกียนนะ <laughs> วันนี้ขอมาเล่นแบบปกติบ้างดีกว่านะฮะโอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้เล่นจะเล่นตัวอะไรวะเดี๋ยว อ๋อนี่ไงผมนี่ violet ผมเพิ่งซื้อมา ผมเพิ่งซื้อมา อ่าอ่า ผมว่ามันเท่ดีมันเท่ดี ส่วน item ผมออกแบบนี้แล้วกันผมมั่ว <laughs> ไม่ต้องบอกเอ้ยพี่ไม่ออกอย่างงู้นอย่างนี้พี่ไม่ออกอันนั้นก่อน คือกูมั่วโอเคนะ อ่ะ <laughs> เดี๋ยว เฮ้ยมีคนส่งเหรียญมาให้นี่ รับก่อนผู้หญิง <laughs> ดูชื่อมันเนี่ยคนที่มีน้ำใจเนี่ยเขาจะส่งเหรียญมาให้ผม เพื่อนแม่งโคตรเยอะบางทีอะ บางวันส่งเหรียญมาให้กูสองคน <laughs> โด ล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ส่งก็ได้ไม่ส่งก็ได้แล้วแต่ <laughs> อ๋อมันรับได้แค่ห้า จากเพื่อนหนึ่งสุดแค่ห้าเหรียญต่อวันอ๋ออ๋อ มันรับได้แค่จำกัดแค่ห้าเหรียญไอ้ห้าคน อ๋อเพิ่งรู้เพิ่งรู้ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ นะฮะนะฮะ ผมจะไม่ลงจัดอันดับ <laughs> กูเล่นกากได้กูโดนด่า กูเล่นธรรมดาพอ เล่นกันขำๆขำๆปุ๊บมีผู้หญิงผู้หญิงจงมา คุยกูไม่มีบุญจริงๆเลย เล่นทีไรไม่แต่มีแต่ผู้ชายชายกันอีกฝั่งดูนี่ดูดูเธอคนนั้นแล้วก็ดูเธอคนนี้ ปะโถเว้ย ปะโถเว้ย อย่าอย่าเออเออ อ่า ต้องรีบกดครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวไม่ทัน skill skill อ่า ผมว่าผมใช้ในใช้ heal อ่ะ เพราะว่าผมเห็นเขาใช้ heal กันผมก็ใช้ตามเขาเดี๋ยวกด skip ข้ามไปเลยแล้วกันเนาะโอเคฟึบโอเคครับผมมาแล้วครับมา แล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะ อีกฝ่ายมีใครบ้างวะ เย็ดโด มีของ กูเกลียด กูเกลียดมึง กูเจอมึงเลยกูถั่วแตกทุกทีเลย ตบกู มึงตบกูที หัวกูแตกเลย ไม่ชอบมันอะแม่งมันเก่งเกิน ไม่ตบทีหัวแตกเลย โอเคครับไม่เป็นไรครับเพื่อนไมเฟนทำไมพวกนายนี่คือยังไงเนี่ย ฮะอุ้ยมาสองอะ มาสองว่ะมาสองว่ะมาสองว่ะ มาสองว่ะมาสองว่ะ มันมาสองมาสองว่ะทำไงเดี๋ยววะเนี่ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เราต้องกันป้อมไว้ก่อนกันป้อมไว้ก่อน กันป้อมไว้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  อย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะอย่านะ เฮ้ยผมจะกันยังไงสองตัวเลยวะเนี่ย สองตัวเลยเนี่ย ล่อเขาเรียกว่าหลอกล่อเขาเรียกหลอกล่อหลอกล่อ ผมต้องคอยคอยยันเอาไว้ อย่านะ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  อย่านะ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  อย่าอย่าอย่า อย่า ไม่มีใครช่วยกูจริงๆเหรอ <laughs> ไม่มีใครช่วยผมจริงๆเหรอ อ่ะนะอ่ะให้มัน warp ได้ warp ได้วะ warp ได้วะแล้วไงอะ แล้วไงอะ กูจะกลับอะนะไม่มีใครมาช่วยกูเนี่ย <laughs> เพื่อนไม่เฟน <laughs> มึงไม่กูไม่อยู่แล้ว ไม่เป็นไรนะเราก็เออ คอยกันมาครับทีนิดนิดหน่อยนิดหน่อยก็ดี นิดหน่อยนิดหน่อย อันแน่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  เอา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 มันเอามันเอามันเอามันสวยสวย สุดยอดสุดยอดโอ้โหกูนี่ล้านช็อตจริงๆอยู่ในยาเปล่าอยู่ในยาหรือเปล่าอยู่ในยาหรือเปล่าอยู่ในยาหรือเปล่า อยู่ยาเปล่าจ๊ะยาเปล่าจ๊ะ อยู่ไหนอยู่ไหน ไหนไหน นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงเดี๋ยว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 เอาเอาเอาเดี๋ยว รอรออึบ อึบอึบอึบนิดเดียวโอ้โหมันรอดมันรอดว่ะมันรอดว่ะ กลับก่อน <laughs> กูกลับก่อน ขอกลับบ้านก่อนนะเพื่อน <laughs> เราเล่นกันขำๆนะขำๆขำๆอย่า ซีเรียสอย่าซีเรียส
Let me take the shot.
อย่าซีเรียสอย่าซีเรียสเฮ้ย ไอเมดูซ่า เมดูซ่า ไอคองกล้วยไปหรอกกูเกลียด <laughs> เดี๋ยวกูตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชิบหายละมาแกนก้า ชื่อแม่งเรียกยากชิบ หายเลย
I never miss a shot.
ชึบ ชึบโอ้ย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  อย่าอย่าอย่า มาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่างแรงอย่างแรงฮิอย่างแรงฮิอย่างแรงฮิ อย่างแรงฮิ โอเคเพื่อนกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านก่อน ลอยของไหมลุมไหมลุมไหม ลุมไหมลุมไหมเอาไหม
I always find my mark.
เอาไหมเอาไหม ไหวไหม ได้อยู่มั้งได้อยู่มั้งไหวไหมไหวไหม เอาวะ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  เอาวะเอาวะเอาเด้เอาเด้ เอาเซเอาเซ โดโดโดอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว บุกแม่งเลยป้อมเนี่ยช่างแม่ง <laughs>
Acquiring target.
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ใจเย็นนี่กู กูขอเอาเลือดกันไม่ต้องละเฮ้ยมันเอามันเอาป้อมเราแล้ว อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Let me take the shot.
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น โอ้โหเฮ้ยเพื่อนบวกกันเพื่อนบวกกันเพื่อนบวกกันไหวไหมไหวไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนรอก่อนแป๊บนึง เพื่อนหนีมาเพื่อนหนีมา หนีมาหนีมาหนีมา ไปแล้ววะ
It's over.
หนีมาหนีมาหนีมา เดี๋ยวเดี๋ยว กูเก็บด้วยกูเก็บก่อนกูเก็บก่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
It's all skill.
มาแล้ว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 โหเยอะมากเยอะมากเพื่อน เพื่อน เราต้องการกำลังเสริม เราต้องการกำลังเสริม ผมต้องการกำลังเสริมครับ ต้องการกำลังเสริมด่วน โอเคโอเค Yorn Yorn เอาไง Yorn เอาไงเอาไหม Yorn บวกไหมเอาเลยไหม Yorn โอ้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 มันแอบอยู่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  โอ้ยสุดยอดบักคัก โอ้ยกูหนีก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
I never miss a shot.
เดี๋ยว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  เออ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  เออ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยของของมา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 กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว มันโดดตบแรงมากโดดตบแรงมากครับ เอาไงดีวะไงดีวะ
Acquiring target.
เอาไงดีวะไงดีวะ เออขอเลือดก่อน ขอเลือดก่อนขอเลือดก่อน ไปบวกกันข้างบนแล้วอะ ผมไปช่วยเพื่อนช่วยได้ไหมวะ กูไม่ได้อ่ะขอโทษขอโทษ
Let me take the shot.
ผมผมควรไปตรงไหนก่อนดีวะแม่งไง นี่ก่อนแล้วกันนี่ก่อนแล้วกัน มันกำลังไปออกกันตรงนู้นมันกำลังออกกันนู้นไปออกกันตรงนู้นไปออกกันตรงนู้น ชิบหายแล้ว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 
I always find my mark.
ได้ครับ move move กู move แป๊บ เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว ได้ไหมเนี่ย ผมต้องคอยกันไว้ก่อนนะ ผมไม่อยากให้ป้อมแตก
<laughs> It's all skill.
เอาเอาเด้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 โอ้โหโอ้โห บัดซบโอ้ย
Expected.
มันกูก็ไปตายฟรีวะ แม่งเอ้ย โอ้ย แม่งไม่รู้จะไปตรงไหนก่อนเลย โอเคไหมนะครับค่อยๆครับค่อยเป็นค่อยไปครับ ลิงแตกแล้วลิงหัวแตกแล้วครับ ลิงหัวแตก กูมาแล้ว
Guess who's back?
กูมาแล้ว ไป ผม skill แรกเดียวกิ้งอย่างเดียว <laughs> กูคิดเลยมากูกิ้งอย่างเดียว กูกิ้งอย่างเดียว เย็ดโจ้บ้านกูป้อมกูแตกเลย ป้อมกูแตกเลย มาละมาละมาละไปดิเฮ้ยมันเดินมันเดินไม่ได้มันเดินไม่ได้มันเดินไม่ได้
I never miss a shot.
เอาเด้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 ไปไหนไปไหนไปไหนเบเบ้ เฮ้ มาละมัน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 มาละ เออเดี๋ยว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 มาดิมาดิมาดิ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเอาเลยเอาเลยไหมพร้อมไหม เออเอออย่าอย่าโอ๊ยกดกดไม่ทันลืมลืมลืม
The sun shall rise again.
โอ้ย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 เดี๋ยวไปยิงอะไรนู่นแล้ว เฮ้ยเพื่อนบวกกันเพื่อนบวกกันเพื่อนบวกกันบวกบวกก็บวกบวกก็บวกบวกก็บวกเลยบวกก็บวกเลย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 กิ้งมาก่อนกิ้งมาก่อนกิ้งมาก่อนจังหวะนี้ไปพึ่งพึ่งไปออกไปพึ่งเอามาถอยก่อน <laughs> กูไม่รู้กูทำตัวไงเลยตอนนี้ กูเอาบ้าก่อนแล้วกัน กูเอาบ้าก่อนแล้วกัน นะ รวมกลุ่มกันละรวมกลุ่มกันละ รวมกลุ่มกันละ ในขณะที่มันกำลังเนี่ยหลอกล่อศัตรูผมจะไปทาง เลนนี้เลนล่างเนียนๆครับเนียนๆเราจะไปตีป้อมมันกัน จะเอาให้แตกเลยมึง จะไปตีป้อมมึงให้แตกเลยมึง จะตีป้อมให้แตกเลยมึง เพื่อนเพื่อนผมว่าเพื่อนไหวเพื่อนไหว ไหวไหมไหวไหม
It's all skill.
เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปสักครู่ สักครู่หนึ่งผมว่าเพื่อนไหวผมว่าเพื่อนไหว ผมว่าเพื่อนไหวผมผมเชื่อตัวเพื่อนผมว่าเพื่อนไหวแน่นอน โอเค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  มาแล้ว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 มารอดไหมรอดไหมไปไหนไปไหนไป ไหน
Let me take the shot.
จะไปไหนมึงจะไปไหนเอา เออเฮ้ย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 ไม่รอดหรอกจ้า อย่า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  กูเนียนกูเนียนกูเนียนกูจะเอาป้อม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 ไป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  ไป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  มาแล้วมัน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 มาแล้ว มันมาแล้วกูไปแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่าน้องอย่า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 จ้าอย่าจ้า พี่นี่วิ่งเร็วดุจสายฟ้า
Acquiring target.
พี่นี่คือ The Flash <laughs> I am the Flash <laughs> พี่คือ I am the Flash จำไว้ มาแล้ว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 ปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อน เราว่างครับเราว่าง เราต้องคีบป่าไปก่อน เออ เรารอเพื่อนเพื่อนรอเพื่อนรอเพื่อนเพื่อนเรามาแล้วเพื่อนเรามาเราก็ไปเพื่อนเรา มาเราก็ไป
It's all skill.
เสร็จแน่ไอ้ลิงลิงจักจักลิงจักจัก ลิงจักจักแปลว่ารักจริงๆ เดี๋ยวกูรอก่อนเอาไหมเพื่อนไปไป โอ้ยมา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 
I always find
มาทำไมมาทำไมเอากูกดอ่ะเดี๋ยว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 เออเอาเอาโอ้ แล้วมึงจะยอมแพ้ทำไมเนี่ย เฮ้ย ใจ สู้หรือเปล่า ไว้ไม่ให้บอกมา ไม่เอาให้เราไม่ยอมแพ้เว้ยจริงๆ ใจต้องสู้ต้องสู้ อือหือ รอดไหมรอดไหมสเต็ปเขาได้สเต็ปเขาได้เอาไงคองตบได้ไหมตบได้ไหมโอ้ยตบไม่ได้เสียใจด้วยนะ นี่นี่มีหลอกล่อหลอกล่อหลอกล่อ ยังไงยังไงโอ้โหมาสามมาสามกูกลับบ้านก่อนดีกว่า <laughs> เฮ้ยมันก็สูสีนะ ถ้าไม่มีเราอะ เดี๋ยว
Guess who's back?
ไอตัวนี้มันไม่ได้เล่นเหรอ เอ้ากูเล่นตั้งนานกูเพิ่งรู้ว่า กูเล่นอยู่กับสี่คน คุย คุย อยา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  อยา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  อืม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  เอาเด้เอาเด้เอาเด้ เอาเด้เอาเด้เอาเด้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเด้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 
Back to the
มึงไม่รอดมึงไม่รอดมึงไม่รอดหรอกไอ้มามาแล้ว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 
I never miss a shot.
ย้อนย้อน ใจเหรอฮะใจเหรอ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  ถอยก่อนถอยก่อนจะไปทำไม ออกมา เออเออเอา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  สุดยอดไปเลยสุดยอดบักคัก สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลย อือเสร็จ เสร็จเสร็จ เสร็จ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  เสร็จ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 เฮ้ยนี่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  เออกูถอยก่อนกูถอยก่อน เฮ้ยเอาจริงเหรอเฮ้ยเราจะว่านายใจไปบวกเลยนะ เราว่าเราเราถอยก่อนดีกว่า
Let me take the shot.
เพื่อนเราแม่งใจอ่ะใจเพื่อนเรามันได้เว้ย แต่กูไม่ใจ <laughs> กูพูดเลยกูไม่ใจ กูป๊อต กูป๊อต ขอเอาบัฟก่อนนะกันนะ เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป เน่เน่เน่ดูดูสองตัวนี้ยังไงมันรู้ไหมเอาแล้วโดนเข้าแล้วโดนเข้าแล้วไปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนเพื่อนรอก่อนรอก่อนเพื่อนไม่เฟนไม่เฟน ชึบชึบ ชึบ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 ดึบชึบชึบชึบดึบ เอาเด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  อย่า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  อย่าอย่าอย่าอ้าวกูมีพวกกูมีพวกโอ้โห กูลืมดู กูลืมดูด้านซ้ายไอ้เหี้ย กูมาดูดูตัวข้างหน้า ปัดซบจริงๆ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เฮ้ยมาแล้วเว้ยเพื่อนกูมาแล้ว มึงดูช้างกูช้าง โอ้โหย เราต่อให้ก่อนเมื่อกี้เราต่อก่อนไปตบเกียนไอ้ช้างไอ้ตบเกียนไอ้ลิงทีสิกูหมั่นไส้มากเลย กูหมั่นไส้มากเลยเนี่ย เอา เอาแล้ว มันเอาป้อมแล้วแล้ว ลีโอพัชชา ไม่ยอมไม่ยอม พูดเลยผมไม่ยอมอ่ะ มึงเสร็จกูแน่มึงเสร็จกูแน่มึงเสร็จกูแน่ มึงเสร็จกูแน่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 ไปไหนแล้ววะ มึงเสร็จกูแน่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  เดี๋ยวมึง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  เพื่อนถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน ใจมึงได้เกินไปเพื่อน ใจมึงได้เกินไป ใจ ใจเย็นๆผมต้องหาจังหวะจังหวะที่แบบ เนียนอะเข้าใจเขาเนียนไหม ถึงไหมถึงไหมเอาเด้เอาเด้เอาเด้อือหือ เออเอออย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่าแล้วผมมันต้องมีจังหวะผมว่าต้องมีจังหวะมันต้องมีจังหวะวะมันต้องมีสักจังหวะ ต้องมีสักจังหวะละต้องมีสักจังหวะละ โอ้เดี๋ยวกดอะไรเนี่ยยิงไปอ่ะเดี๋ยวถอยก่อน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  เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนอยู่ไหน เอาดิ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 ขอโทษ ควาย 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 ตายทั้งเขียด บัดซบจริงๆ โอ้ย ของเขาดีจริงๆเลยเชียว ของเขาดีจริงๆ ดู กูว่าเราต้อง เอ็ม วี พี ไอ้คองไงไอ้ไซอิ๋ว <laughs> ไอ้ไซอิ๋ว ไอ้ซีอิ๊วขาวหรือมึงเหรอ กูฝากไว้ก่อนแต่วันเนี้ย กูต่อให้ก่อน <laughs> อ้าวผมได้ เอ็ม วี พี เหรอวะ ก็ <laughs> ทำไมสกอร์ยอมมันมันมันน่าสงสารจังวะ มันฆ่าไม่ได้แทบตายตายแล้วเก่า โอเคเขาด้วยสิ อ๋อโอเคโอเคขำๆขำๆอย่าไปซีเรียสครับ โอเคครับก็สำหรับ part นี้ก็พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับผมขอแก้มือ part หน้า เดี๋ยวผมจะไป หาทางทำให้กูชนะให้ได้ <laughs> ด้วยของอันนี้แหละไอ้ของพวกนี้แหละผมว่ามัน มันน่าจะ work อยู่หรอมั้งมั้งนะโอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับนี้ก็บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ